ว้า โอ้ย ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย คุณไก่ บอกผมทีที่นี่ที่ไหนอ่ะ อ๋อ ลืมไปนี่มันกระจกนี่หว่า Corrupted นั่งตรงนี้ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมพิซซ่า207กันอีกแล้ว ตอนนี้ผมกลัวมากเลยเนี่ย เฮ้ย เรามาอยู่ไหนเนี่ย ที่นี่แห้งแล้งมาก ปีดลัน โอเคช่างมัน ไปเลย อุ๊ย ประตูปิดอันหน้า โอ้ ก็เหมือนดอปกตินะ แค่มันน่าเกลียดอะ อุ๊ย ตกใจหมด ไปซีกซีกอุ้ยซีกโคตรเร็วเลยอะ ผู้ชายคนนี้ไม่น่ารอด ผมนั่นแหละที่ไม่น่ารอด เดี๋ยวผม ฉันไม่กลัวแกหรอกไอ้ผีเวร อุ๊ย เยอะโอเครอด รอด โอเค เอาแป๊บเดียวมาฟิกเกอร์ละ ผม genius อยู่ ผมจำรหัสลับ มาโผล่อะไรตรงนี้เนี่ย สวยงาม 71458 ครับทุกคนจำเอาไว้ อุ๊ย แอมบุต อุ๊ย ตอนแรกก็คิดว่าจะเข้าไม่ทันละ อุ๊ย ฉิวเฉียด